สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Pokemon Master ex อีกแล้วครับผม อี พี สาม นะครับ ไหนดูซิมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่าครับผม วันที่สามผมได้ห้าร้อยเพชรนะจ๊ะ ป้าวเออเมื่อกี้ limited โอเค มีอะไรบ้าง อันนี้ชื่อมารอน คนเมื่อกี้ เอ่อ เข้าเกมมาก็กดคุยด้วยอัตโนมัติเลย ก็เลยไม่ได้อัดไว้นะครับ stamina อะไรเมื่อกี้ ไม่รู้ผมรับของก่อนนะครับ โอ้ย เกมนี้แจกแหลกมาก โกรธใครมาเปล่าเนี่ย ก็ <laughs> Limited Time Scout ดูดีว่า Limited คืออะไร ผมว่าผมก็ได้เพชรเยอะนะ ทำไมมันแค่ แปดพันสามร้อย เองวะ ลิซาดอน อาจารังกา โอเค เราเลิกมาวุ่นวายกับตู้สุ่มก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่นกันแบบยาวๆเลย แล้วกันนะครับ Main Story นะครับ Chapter ทู นะ มาครับผม Story ไม่ Story เราไม่รู้นะครับ เราข้าม Story ไปให้หมดเลยนะครับ เรียบร้อย Complete ครับผม อ่า Egg Step ใช่ไหม อ้าว ยังไม่ทันได้อ่านเลย อ๋อ นี่ไง First Time ได้ไข่พอดีเลย มันแนะนำมา แล้วที่ผมเอา เอ่อ คนนี้ชื่ออะไรนะ คนนี้ใช่เทรนเนอร์ลูคาริโอ เซอร์ไนไม่ใช่เหรอ คนนี้เซอร์ไนไม่ก็กาเบียสอะ ถ้าผมจำหน้าไม่ผิดอะ หน้ามันคุ้นๆกันเหรอวะ ถ้าเจ้าของเทรนเนอร์ลูคาริโอน่าจะเป็นคอนนี่มากกว่า มาเลย หืม เกเรหนึ่ง <laughs> เกเรหนึ่ง ไปไป เอ้า เออ ผมลืมดู perk ครับผม ใช่ ไปจัดทีมมาแล้วแหละ แต่ว่าลืมดู perk นะ อ่า เอาพจมาก่อนนะ เรายังใช้ท่าอะไรพวกนี้ใส่มันไม่ค่อยได้นะ ไอ้นี่ก็เป็นท่าความมืดอีกอะเนาะ อ่ะ ลุม ลุมสกรรมไอ้นี่ซะ ใช้สนาว เอ้ย สแน เออ สนะ เออ อะไรสักอย่างหนึ่งแหละ เออ วอเตอร์กันไปก่อน เอาให้มันนอนลงกับพื้น อ๋อ มันคือสนาวใช่ไหมท่านั้น ถ้ามันเป็นวงกว้างอะเนี่ยนี้ มันคือสนาวแหละ มันเป็นวงกว้างไง ใช่ผม สนาว คำรามครับผม เรียบร้อย double kill เหลืออีกตัวเดียวแล้วเพื่อน ลีดไลฟ์ พุ่งเข้าไปข่วน ข่วนหน้ายับเลย Tackle ยังไม่มาเอา วัคนัมเวฟ วัคนัม ไป เตรียม Tackle ครับผม เรียบร้อยครับ ไม่ต้อง Tackle แล้ว พจมาหมดสภาพต่อสู้ครับผม มีตายสองไหมเอ่ย Good job everyone
To even greater heights. Whoa, <laughs> that we've gotten stronger.
อัพแล้ว เออ ใช่ คนที่ชื่อซุยเรนครับผม หายสงสัยแล้วด้วย โอเค ได้ไข่มาด้วย เยี่ยมจริงๆ ผมว่าอันนี้มันเป็นชายหาดอะ เราน่าจะต้องเปลี่ยนทีมกันหน่อยไหม เอาประเภทน้ำมาลงอะไรเงี้ย <coughs> ประเภทน้ำกับหญ้าน่ะ อือฮึ มันมีแบ็คไหม กระเป๋าอะไรประมาณนี้ อันนี้ใครเนี่ย มาทำไม เคิร์ดเวก เออ ชอบนะ ชอบ Pokémon ตัวนี้อยู่นะ พอชอบอยู่แหละ มีโฟนด้วยโทรศัพท์อยู่มุมนี้ อ๋อฮะ เป็นพวกนี้เนาะ คุณครับ อย่ามายืนล่อหน้าผมได้ไหม อ่ะ นี่ไงไข่ แจ้งเตือนตรงนี้ แลบ อ่าฮะ เป็นอันนี้นะ ซึ่งก็ต้องรอ อาจจะได้ Pokémon อะไรแปลกๆ อ่ะ ว่ากันไป อันนี้ limited time one yes ใส่เข้าไป เรียบร้อยครับผม ถ้าจะ unlock นี่ใช้กี่เพชรวะ โอเค ขี้เกียจดูละนะ โอ้โห อันนี้ อันนี้รอเจ็ดชั่วโมงครับผม ช็อปนี่มีอะไรไหม เออว่ะ มันก็ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวจะจัดทีมใหม่แป๊บหนึ่งนะครับผม Welcome โอเคครับผม อันนี้มันทีมหนึ่ง เอ่อ มันโซสลับยังไงวะ แบบผมจะไปเล่นทีมสองอะไรเงี้ย edit Hello plus team อ่า นี่ไงอย่างงี้เนาะ โอเค อันนี้ผมจะ edit ให้มันเป็นประเภทแบบ เอาที่มันสู้กับอันนี้ได้ก่อนก็คือประเภทใบไม้กับไฟฟ้าใช่ไหมล่ะ อ่าฮะ กูมีไหมเนี่ย มีไหมเนี่ย โอ้มีแต่น้ำอ่ะ ไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งไม่มีเลย เอ้ย อันนี้ไฟฟ้าวะ อ่ะ ไม่น่าใช่ คือแบบเพื่อชีวิตที่ดีของเรามากขึ้น ก็เลยต้องโอเคช่างมันก่อนแล้วกันเนาะ ค่อยว่ากันนะครับผมเรื่องจัดทงจัดทีมอะไรไร้สาระนี่นะ เพราะว่าต้นเกมอะเนาะ ยังไม่เอาก็ได้นะครับ เล่นยาวๆก่อนนะ เดี๋ยวมันจะไม่มีสักตอน ที่ผมจะ โอเค ได้พจมะฟรีมานะ มาดูซิ <coughs> ต้องไฟไหม ชื่อบารี่ โอเค จำชื่อมันไว้นะ เราจะจำชื่อนายไว้นะเพื่อน เราจะไม่ลืม มากับเราซะ ได้พันธมิตร เทรนเนอร์คนใหม่ เทรนเนอร์ พจมะ ไม่ต้องมาคุยกับเราจ้า <coughs> โอเค เจ็บคอนิดนึงนะวันนี้ นิดนึงแหละ เออ ไป ไปกันต่อเลย แบล็กกี้เนี่ยมันจะ อี เอ็กซ์ ไม่ได้แต่ว่าช่างมันนะครับ เราไม่แคร์ no สน no care โอ้ยแก๊งนี่อีกแล้ว แมส แมส เอ่อ อะไรนะ แมสแมน เออ เออ ทำมืออะไรกันอย่างนั้น <laughs> เมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้จะเต้นเหรอ เซยฟุกเองดังไอล่ะ โห เราเห็นนะ Let's get it มาแล้วจ้า เราไม่กลัวแล้ว โอ้ มีสองเซตนี่ว่ะ ขี้โกง free spin เรื่องของมัน โอเค ครับผม โอ้โห ธาตุพืชหมดเลย แมลงได้ไหมล่ะ <laughs> แมลงได้ไหมล่ะ เดี๋ยวเรา burst damage ทีละตัวก่อนแล้วกัน Tackle ไป ดูก่อน อ่า โหลด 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 อันนี้ยังพอใช้ Water Gun ได้ยิงไปเลย อืม Tackle ไป โอเค Volcano Wave แล้วก็ Snarl จบครับผม ตายหมดแล้ว อ๋อ มาอีกนี่ว่ะ ลืมเลย งั้นก็เจอเลย Leech Life จบชีวิตมันเพื่อน Leech Life มัน รอสนาวอยู่อะ ทำไมสนาวช้าจัง สนาว เออ ปลายห้าสาม Leech Life แล้วก็จบเลย อ่ะ เรียบร้อยครับผม ไปแล้ว หมดสภาพต่อสู้ครับผม ชิลอยู่นะ ต้นเกม เออ เอ็งมาเที่ยวชายหาดกันนะ ดูมัน ไอพวกองค์กรลับๆล่อๆเอ้ย เอา อือ อะไรกันนะ แล้วมึงยืนอะไรท่านั้นก่อน เอ่อ อะไรอ่ะ มี มีคนอยู่ด้วยเหรอ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม อยู่กับตำรวจเหรอ ไอ้เหี้ยเอ้ย คุณจุนซ่า ใช่ไหม ไม่น่าใช่นะ ซูแบทว่ะ มาเลยเราไม่กลัวอยู่แล้ว หญิงสามอ่ะเนาะ เกมนี้มีผู้ชายไหมเนี่ย เกมนี้มีผู้ชายอยู่ไหมอ่าโอเคเอาประเภทแมลงตีน่าจะได้ไหมอะ แต่มันต้องใช้ไฟฟ้าไหมพวกนี้ แต่มันก็ one shot ได้เนาะ เออ น่าจะเป็นเพราะท่ามันตีแรงด้วยแหละ สนาวไป Water Gun ต่อยไป สามสิบสอง สนาว เออ ยังไม่ตายเว้ย เออ โอเค อันนี้ใช้นี่ไป Tackle จบแล้ว ไม่ต้องรีบ ไว้การ์ดนี่คืออะไร ลองใช้สิ อ๋อ อันนี้เหรอ เนี่ย Wide Guard อยู่ที่ตัวแบล็กกี้อะ รอ Tackle แต่เอ้า ยังไม่ตายอีกเหรอ Tackle ขนาดนี้เลยนะ เอานี้ไปเลย Speed Speed คูณสอง โอ้ย เร็วโพด <laughs> ที่จะเข้าฮิต ลูคาริโอต่อยเบาๆ กูนึกว่ากระดาษ เอ สี่ เอ้ย ไม่ใช่สิ เออบางทีก็ไม่เข้าใจไง หมดสภาพไปสิ complete นะครับ Level up
Whoa, we've gotten stronger.
โอเค Step แปด ไว้หนึ่งต่อ Step หนึ่ง หรือยังไงกันนะ โอ้ นี่พี่มา นี่ นี่คือใส่ ใส่ เอ่อ พูดไงดีอะ มัน แถวนี้มันมีน้ำให้ว่ายเหรอพี่ แถวนี้มันมีน้ำให้ว่ายไหม หูคนเดียวมีสามตัวเลย Pokémon มา มา มาพี่ แล้วเอาเพื่อนมาจากไหนก่อน เออ โอเค เอาที่สบายใจเลย อ้า เฮ้ามีสองเซตซะด้วย เจ้ผู้หญิงมาก่อน ช้าง ช้างน้ำ ดี เฮ้ย เรายังไม่เล่นกับนาง แต่ว่าเราจะเอาสนาวเล่น เล่น เอาสนาวเล่นใส่นี่กันไหม สนาวยังไม่มาเลย โหลดสนาวไป นี่ตายแล้วนี่ เออ Water Gun ใส่ตัวตรงกลางไปเลย เอ้ย เราน่าจะ เราน่าจะยิงใส่อิชิซึบุเตะว่ะ เพราะมันเป็นประเภทหิน โอเค อันนี้ไป Tackle เอ้ย มีอีกตัวว่ะ ใจเย็น เออ เดี๋ยวเรารอ Leech Life ใส่มันเลย Leech Life เรียบร้อย จบแล้ว Potion เอ้ย มันใช้ได้เธอละ ไม่น่าจะเกี่ยวปะ X Speed All เอาไว้ Leech Life จบเรียบร้อย ชื่ออะไรนะตัวนี้จำไม่ได้แล้ว
Job, everyone.
เห็นมันพูดอยู่ ใน The Movie สักตอนหนึ่งแต่จำไม่ได้แล้วไป ครับผมเดินลึกเข้ามาอีกหันซ้ายไปเจอกับ อีกแล้วเหรอไอไอคนที่อยากเต้นเซฟุ้งเองดังไอแล้วยืนดูทำมือสะดิดสะดิ้งแท้ ชอบความทำมือจังเลย
Come on, I don't have all day.
มา มีสลับไหมเอ่ย ไม่มีนะ Let's go เอ้ยเอ้ยเอานี่ก่อน เอ้ยรีดไลท์ดิเออ โอเคไป first kill ไป สนาวสนาวสนาวเบิร์ดอันนี้ water gun เดี๋ยวเรา รอก่อน
That's the one.
เดี๋ยวเพิ่ม speed ทุกคนด้วยรู้สึกว่าจะตีช้ากันเหลือเกิน ไปดิ ตายไหมไม่ตายว่ะ tackle พุ่งเข้าชน เรียบร้อย water gun จบไหม speed up ไม่ได้นี่ใช้ไม่ได้ เรียบร้อยไม่ต้องแล้ว ไม่จำเป็นเออ
Everyone.
โอ้ ขำแห้งเลยมึง มันทำอะไรผิดวะพวกนี้ เท่าที่เห็นก็ยืนหันหลังหันหลังให้แล้วเราก็เดินเข้าไปหามัน แล้วมันก็หันมาอาจจะเป็นเพราะผมไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องโอเคเราจะไม่เถียงนะ ไปผมไปต่อเลยเฟนออะไรวะเฟนออเฟิร์สฟอร์ดเมื่อกี้เหรอ อุ้ยอีวังโค น่ารัก หืม โอ้ย ตกใจอะไรกันวะ เบอร์รี่ใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยอีวังโคได้ปะ วิวัฒนาการยังไงอยากรู้อ่ะอีกแล้วบอส โอเคบอสใช่ไหมว่ามาเลยจ้าไม่กลัวด้วย แมสแมน เออเหมือนเราเคยเจอกันนะ <laughs> กระเป๋ารวยๆอย่างนี้เหมือนเราเคยเจอกันนะโอ้ย ส่งพวกเกเรทั้งหลายมาก่อน ไม่ว่ากันนะผม reach up ไปเลยจ้า เดี๋ยวเราจะเล็ง ไปสักตัวหนึ่งอ่ะไม่ตายเหรอ ไม่ตายเองเก็บเองเลยแล้วกันเราอย่าเพิ่งสนเราสนาวใส่ก่อน สนาวเออเฮ้ยมาเร็วเออ อย่างนั้นแหละ Water Gun ฮัลโหลมาเร็วสินั่นแหละ Water Gun ใส่สนาวสนาว double kill ไปเลย เรียบร้อย speed up ออ เอ้ย มันมีเออว่ะ ลืมเลย มันใช้ใส่อะไรอยู่วะ วะคน้ำอ่ะเอาไป ไปไป ใส่ ชื่ออะไรวะ อะไรน้ำน้ำเนี่ยนะ Speed up อ๋อเรียบร้อย ไวขึ้น สนาว สนาว มาเลย มะนาว เก้าเก้าสนาว เออ นั่นละ ไปดิ Speed Attack ช้าลง ไป ขอดู Ultimate หน่อย แทบไม่ได้เล่นเลย คืออะไรอะ ใส่ เฮ้ย มันคืออะไรพี่ พี่บอกเร็วๆยืนนิ่งไม่ได้ สนาว สนาว มาไซแอนมูฟ ขอดูหน่อยสิซูเรน ไปเลย แบมือออกมา แล้วก็ ชาร์จน้ำปูม พลังคลื่นน้ำ โอ้ย แรงมาก ตาย
That's the one.
ไปไป โอ้ย น่าจะใช้รีสไลท์เมื่อกี้ แต่ว่าไม่เป็นไร เจอนี้ไปก็ตายแล้ว เรียบร้อย มาไมกะป่ะเมื่อกี้อะ ชื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง วิกตอรี่ครับผม
To even greater heights. Whoa, that um, we've gotten stronger.
โอเค ได้แผนที่ต่างๆมา เดี๋ยวพักกันไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ